โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเกม ROV นะ Off Error กันอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะทำการรีวิว skin Star Seeker ROE นะครับผม ห้า วี ห้า Day นั่นเองครับผมแล้วก็ หลังจากที่คลิปผม JaMe พาเกลือ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับผมเนาะก็เกลือไปนะครับผมแต่ก็นะผมได้ยินว่าเพื่อนผมเนี่ยซื้อเรียบร้อยแล้วในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า คูปอง ก็เลยขอยืมและลารีวิวแล้วกันนะผมนะ skill passive แล้วก็ skill หนึ่งนะผมนะควรสีเขียวนั่นเองนะผมแล้วก็เป็นอะไรที่เอฟเฟกต์สวยนะผม skill สองก็จับกรงขังนะผมนะจับซาซาเกโยนะครับผมแล้วก็ เป็น skill ที่ skin ที่น่าสนใจนะครับผมเนาะก็ถือว่าสวยอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมเนาะโอเค ตอนนี้เจอฟอร์เรนติโนก็ตอนนี้เรียบร้อยครับผมเนาะฟอร์เรนติโนฝั่งตรงข้าม first blood ไปครับสวยงามผมลึกเหลือเกินเอ้ยจบเลนล่างนั่นน่ะ creep เล็กตีตรงนั้นพอดีไอ้จิ้งเหลนนะครับผมนะ โอเค มาครับโหนไปจังหวะนี้โอเค เดี๋ยวรอเรียวสี่แล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับ ulti นะผมเพราะว่า ulti ก็ถือว่า skill เขาใช้ได้กันนะครับผมเนาะก็ตามตำราไอ้ตาม skill นะครับผมตอนนี้เจอนาตาย่าจังหวะนี้ครับผมนาตาย่าไม่มี flicker หรือเปล่าจังหวะนี้ได้เก็บ kill เรียบร้อยครับผมเนาะและตอนนี้อาริสนะผมอยู่คนเดียวโดดเดียวเดียวดายจังหวะนี้ก็ขอข่วนไว้หนึ่งทีสองทีแล้วตอนนี้ flicker โยกแล้วตอนนี้ข่วนอีกร้อยครับผมเนาะจังหวะนี้ เจอคีร่าพอดีผมเพื่อนจะเข้าไหมจังหวะนี้ แต่ ulti ผมไม่มีว่ะแต่ว่าเห็นคีร่าจังหวะนี้มีแต่ซีเนียลเข้าครับผมแล้วตอนนี้ขอข่วนหนึ่งทีสองทีแต่รู้สึกว่ายอนมันฟรีอีสปอร์ตและไม่มี passive จังหวะนี้ก็น่าจะโดนมอบเลยละกันโอ้โห ถ้า ulti มีผมหนีได้นะเนี่ยตะกี้เนี่ย เสียดายว่ะ โอเคครับผมนะถ้าใครอยากซื้อนะครับผมเนาะก็ตอนนี้มีเวลาเหลือเฟือสำหรับการลดราคานะครับผมไปซื้อเป็นคูปองส่วนลดก่อนแล้วก็เป็นซื้อ ที่มีลดคูปองนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคตอนนี้ฟอริโนล้ำนะผมแต่ว่าผมกด skill ไม่ทันแต่ว่าได้ได้แล้วโอเค แต่ตอนนี้ครับผมฟอริโนเอาสุดเลยครับผมโอ้โหตอนนาตาย่านิดเดียวนะอาริสโอเคเอลสุยอนอลิสจังหวะนี้ผมรอจังหวะสวยๆอยู่แล้วตอนนี้อลิสครับผมจะเอไว้รุ่นขอขวดหนึ่งทีสองทีแล้วดราก้อนแชนไปแล้วผมไม่ได้โดนแล้วตอนนี้ยิง snipe ไปไม่ได้นะครับผมแล้วแล้วตอนนี้โหดไปหนึ่งทีขวดนะผมโอ้แต่โดน stun ครับผมแล้วตอนนี้ซีเนียร์ดิสเปนเดอร์พอดีแล้วตอนนี้ยอนจังหวะนี้ยอนเหรอยอนยอนเหรอยอนเหรอตัวเปิดพระรามเจ็ดครับผมเนาะ เก็บ kill เรียบร้อยครับผมนะไม่ได้อลิสก็ไม่เป็นไรครับผมนะไอ carry ก็ถือว่าพอใจแล้ว ข้างบนก็โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคครับโอ้ยได้คีพอดีเลยไหม มาครับเอาเอลโซดากอนแล้วกันนะครับผมเนาะโอ้ยแต่ผมชอบแบบการแบบโหนสีเขียวมากเลยครับผมนะไม่ใช่สีเหี่ยวนะอย่าอย่าผวนนะอย่าผวน มาครับเอามังกรนะครับผมได้หรือไม่จังหวะนี้แล้วก่อนนี้กด skill โอ้โหกดก่อนแต่มันนาตาย่าทำจังหวะอย่างสวย เวอร์จัดเลยครับผม แหมไอเราก็พลาดเองด้วยผมเพราะว่ามันก็ ฝั่งนู้นก็กดดันผมทำให้ผมแบบรีบกดนะครับขอประทานอภัยด้วยครับทีมฝั่งฝั่งผม โอเค แค่นาทีที่สี่แล้ว เราจะกดฟาร์มไปเรื่อยๆกันแล้วกัน มาเอา Dark Slayer ก็ได้มา ไม่ได้มังกรก็เอามันม่วงแล้วกันนะดันป้อมกดดันไปเรื่อยๆแล้วกันแต่ตอนนี้ฟอริโน เช็คดูซะแล้วสิ เอาไงผมก็เอาต่อนะเพราะว่า ผมก็ไม่อยากจะพลาดกันแต่ตอนนี้โอ้โหตรงกลางชุลมุนครับผมแล้วตอนนี้โหไม่หนึ่งทีสองทีแล้วฟอริโนลามมาครับผมแล้วตอนนี้ Dragon Chant ใส่แล้วผมแล้วตอนนี้อลิสไม่ยังรอดอยู่อีกเหรอไม่โดน Dragon Chant ใส่ผมแล้วผมตาย เรียบร้อยแต่ตอนนี้ฟอร์ลินลำใส่ทางคีร่าแล้วก็ใส่ทางยอนแล้วผมสวยงามครับผมจังหวะนี้เก็บ kill สอง kill ไปคุ้มครับผมนะแต่ว่าก็แลกกันไปนะผมนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ มา ตีแล้วกันตีโอเค มาโหนจังหวะนี้อืมเป็นเอฟเฟกต์แบบสีเขียวอารามแท้ครับผม ถ้าสนใจดีครับผมสำหรับ skin นี้ เดี๋ยวผมหาจังหวะเอ้ยผมหา skin ยืม skin เพื่อนหน่อยละกันเดี๋ยวตอนนี้เคลียร์ skin มาพอดีตอนนี้ฟอร์นิโนปักชมยกพระจันทร์จังหวะนี้เข้าไดป้อมแต่วันนี้ปักชมเหมือนกันเหมือนกันตอนนี้เลือด low โอ้แบบไม่มี skill สองครับผม แหมใช้ไปหมดแล้วขอทำการเช็คตรงนี้หน่อยไม่มีครับผมโอเค ยังไงต่อ ดันป้อมได้ไหมได้อยู่ครับผมนะโอเคครับ มา โหนโอเคเอา dark เลยกันตะกี้นี้ยังไม่ได้เอา dark ผมไป fight เพื่อนพอดีแล้วก็ตายพอดี ข้างล่างก็ชลมุนกันหนึ่งลุมสองไม่ถือว่าลุมสีเนียครับผมไม่มี ulti ต้องเดินแบบคนเดียวโดดเดี่ยวโดดายครับผมนะ มาครับได้ Dark Slayer แล้วครับผมนาทีที่ห้ากับสามสี่แล้วตอนนี้ผมฟังแล้วจังหวะนี้คำปักวันนี้มาผมหมัดยงชุนแล้วต้องกด ulti ใส่จังหวะนี้ดาก้อนแชร์แล้ว flicker โยกโอ้โหจังหวะนี้พอดีเป๊ะเลยครับผม สวยงามเลนกลางยังมี creep แล้วผมทันธนู แต่ต้องรอก่อนนะครับผมเนาะโอเคมาครับเอาป่าเอาเคลียร์ creep กัน creep ป่าสักแป๊บหนึ่งเอาให้มัน damage พอโอ้โห แม่แรดเอ๋ย รัดได้รัดได้ดีจริงๆ <laughs> โอเคไม่เป็นไรยังมี stack กันพอรับได้อยู่ตอนนี้อาริสจังหวะนี้โอ้โหแล้วตอนนี้โอ้โห จะโหนใส่ stun หน่อยแต่โดนใส่ยอนพอดี มาเลนวนครับผมมันม่วงยังดันอยู่ เดี๋ยวรอก่อนสักแป๊บหนึ่งครับผม รอให้ creep สามตัวตรงกลางมา ก็จะจบได้ครับผมตอนนี้ กดดันไปเรื่อยๆ เราเป็นตัวที่ต้นเกมครับผมที่เรา draft มาก็โอเคถือว่าใช้ได้เลยตอนนี้ฟอร์เรโน่ก็ผมโอ้โหจังหวะนี้เดลี่ฟอยสองตัว แล้วตอนนี้ยังยื้ออยู่ยังยื้ออยู่ แล้วเก็บ kill สองตัวแล้วผมทีนี้ก็เก็บ คิว เอ็กซ์ ไป โอ้โห ผมไม่ได้ไปช่วยครับผมแต่เลนบนครับผมแตกทั้งตี้เลย stun ของทางซีเนียลครับผมเนาะกดโล่ใส่ทีแล้วโคแตกเรียบร้อยครับผมเนาะดูเหมือนจะจบได้ครับผม แน่นอนครับผมจังหวะนี้ ถามจริง คนหรือขี้โอ้โห นี่ก็ขี้เหลือเกิน เอาดีครับผม เอาตอนนี้ผมขวดแล้วกัน แล้วไม่มีเคลียร์ creep จังหวะนี้แล้วเก็บคีล่าไปแล้วข้างหลังครับแกแล้วผมกดดันอยู่ และตอนนี้จบแน่นอนครับผมในนาทีที่เจ็ดครับผมโอ้โหเป็นการจบที่ไวโคตรเลยครับผมจังหวะนี้และที่การรีวิวของ Star Seeker อาร์ อี ของ ไอ ดี ของเพื่อนผมนั่นเองนะครับผมจังหวะนี้ มาผมแล้วก็จบกันไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้ และนี่ครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวกำลาไปก่อนแล้วผมใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ใครลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยผมสำหรับนี้ขอตัวกันลาไปก่อนครับสกินที่ถามบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใน skin หน้าครับ